สวัสดีครับวันนี้นะครับ beemotorpart จะมาเสนอเป็นท่อสูตรโยชินะครับตัวนี้สามารถใส่เฉพาะ wave ร้อย S สองพันห้านะครับหรือที่เขาเรียกกันว่า wave ร้อยตัวเก่านะครับลักษณะ wave ร้อย S ท่อสูตรตัวนี้นะครับจะเป็นปลายสีดำนะครับผมติดเพจโยชิมูระนะครับ ดูนะฮะ แล้วก็จะเป็นเหล็กชุบทั้งใบนะฮะเป็นทรง Z ครับเพื่อใส่ wave ร้อย S แล้วดูสวยงามนะครับผมเกี่ยวสามสปริงครับสปริงตรงช่วงปลายท่อแล้วก็ช่วงคอท่อครับเพื่อขยับทั้งปลายทั้งคอนะครับเพื่อให้รถ พอใส่ wave ร้อย S ไปแล้วเพื่อให้ตรงกับท่อให้เข้ากับตัวรถมันดูสวยงามนะครับผม ลักษณะประโยชน์นะครับพอใส่ตัวท่อตัวนี้ไปแล้วนะครับทำให้รถวิ่งดีขึ้นครับไม่มีอื้อครับไม่ว่า wave ร้อย S จะแต่งหรือไม่แต่งครับลองเอาไปใส่ดูนะครับให้รถวิ่งสะดวกขึ้นนะครับผม และหนึ่งอย่างครับอุปกรณ์แถมจะมีตัวรัดท่อให้นะครับเพื่อให้รถ wave ร้อย S สองพันห้านะฮะเพื่อให้ดูสวยงามนะครับผมและเข้ากับตัวรถสไตล์ของ wave ร้อย S สองพันห้านะครับที่ลูกค้าวัยรุ่นชอบทุกคนนะครับผมส่วนเรื่องจัดส่งนะครับ beemotorpart นะครับจัดส่งทั่วประเทศครับตามสโลแกนนะครับผมส่งของไวได้ของชัวร์ครับอย่างที่บอกนะครับส่งของไวได้ของชัวร์ครับ เอาไปใส่ wave ร้อย S สองพันห้าทำให้รถวิ่งดีขึ้นและดูสวยงามครับ จะบอกอย่างนะครับตัว wave ร้อย wave สองพันห้านะครับลักษณะทรงรถจะเหมือนกับ wave ร้อยเก่านะครับผมซึ่งตัวท่อตัวนี้ซึ่งสามารถใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับเราต้องดูลักษณะทรงของรถนะครับหรือสังเกตได้คือสติกเกอร์ของรถนะครับคือว่าตัวนี้จะใส่ wave ร้อยตัวใหม่หรือ wave ร้อย S สองพันห้านะครับซึ่งมันจะดูคล้ายกับ wave ร้อยนะครับแต่อย่าลืมนะครับมันต้องตามรุ่นนะครับผมใส่เฉพาะ wave ร้อย S สองพันห้าครับไม่ใช่ wave ร้อยนะครับ